โอ้เจอไหมครับเจอได้ยังครับอ่าแร่ต่างๆมากมายเลยนะครับ เจอยังครับ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ย หืม เอ๊ะ โอเคนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกๆคนเลยนะครับ ในชั่วโมงที่แล้วนะครับคุณครูสอนไปแล้วในเรื่องของแร่ใช่ไหมครับอ่าความเป็นมาของแร่และ อ่าแร่มันหมายถึงอะไรนะครับแต่วันนี้นะครับคุณครูอนันต์จะมาสอนในเรื่องของ ประเภทของแร่และประโยชน์ของแร่นั่นเองนะครับ อ่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเปิดหนังสือไปในหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ และเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับไปเลยครับ ในชั่วโมงที่แล้วนะครับนักเรียนเราเรียนในเรื่องของ กระบวนการเกิดแร่ไปแล้วนะครับว่าแร่มีกระบวนการเกิดอย่างไรนะครับแต่วันนี้นะครับเรามาเรียนในเรื่องของ ประเภทของแร่นั่นเองนะครับ อ่ะแร่นะครับมันสามารถแบ่งออกเป็นกี่ประเภทครับ เก่งมากเลยนะครับมันก็แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับได้แก่อะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือแร่ประกอบหินนะครับ และอันที่สองก็คือแร่เศรษฐกิจนั่นเองนะครับทั้งสองแร่นะครับ มันมีความหมายอย่างไรนะครับและมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับเราไปติดตามและเรียนรู้กันได้เลยนะครับ อ่านะครับนักเรียนแร่มันแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆอันที่หนึ่งก็คือแร่ประกอบหินนั่นเองนะครับ แร่ประกอบหินมันคืออะไรครับ อ่านะครับแร่ประกอบหินก็คือเป็นแร่ที่มีส่วนประกอบสำคัญภายในหินชนิดต่างๆนั่นเองนะครับนักเรียนมันก็จะประกอบไปด้วยธาตุหลักแปดธาตุด้วยกันอ่ะได้แก่อะไรบ้างอันที่หนึ่งก็คือออกซิเจน อันที่สองซิลิคอนอันที่สามอลูมิเนียมอันที่สี่เหล็กอันที่ห้าแคลเซียม อันที่หกโพแทสเซียมอันที่เจ็ดโซเดียมและอันที่แปดก็คือแมกนีเซียมนั่นเองนะครับซึ่งสารต่างๆเหล่านี้นะครับมันจะรวมตัวกันในอัตราส่วนที่เป็นยังไงครับ ในอัตราส่วนที่ต่างกันนั่นเองนะครับ ซึ่งแร่ประกอบหินส่วนใหญ่นะครับนักเรียนมันจะกระจัดกระจายนะครับอยู่ตามเนื้อหินต่างๆนะครับจึงทำให้เราเนี่ยนำแร่ออกมาใช้ยากนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ แร่กับหินมันแตกต่างกันนะครับนักเรียนแร่ก็คือแร่นะครับหินก็คือหินแต่ว่าแร่ประกอบหินก็คือแร่ที่ แร่ที่มันตกผลึกนะครับและกระจัดกระจายอยู่ภายในเนื้อในก้อนหินนั่นเองนะครับนักเรียน และต่อไปนะครับเราไปดูว่าแร่ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญภายในหินนะครับมันอยู่ในหินอะไรบ้างนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ อันที่หนึ่งก็คือหินแกรนิตนะครับหินแกรนิตนะครับมันก็จะประกอบไปด้วยแร่ควอตซ์นะครับแร่เฟลสปาร์นะครับและก็แร่ไมก้านะครับเป็นแร่ที่ อยู่เป็นส่วนประกอบสำคัญอยู่ภายในตัวหินแกรนิตนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับมันก็คือหินทรายนั่นเองนะครับหินทรายก็เกิดจากมีส่วนผสมของหินและดินเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับหินทรายมันก็จะประกอบไปด้วยแร่ควอตซ์เหมือนกันนะครับแร่เฟลสปาร์ และแร่ดินเห็นไหมครับมันมีแร่ดินเข้ามาอยู่ด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับเขาจึงเรียกว่าหินทรายนั่นเองนะครับ อ่าต่อไปนะครับก็คือหินปูนนั่นเองนะครับหินปูนก็จะประกอบไปด้วย แร่แคลไซต์นั่นเองนะครับจากภาพเห็นไหมครับแร่แคลไซต์มันก็จะเป็นลักษณะของมีหินปูนนะครับการตกตะกอนของหินปูนเกาะอยู่นะครับมันก็คือแร่แคลไซต์นั่นเองนะครับ และแร่ต่างๆของแร่ประกอบหินนะครับมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูประโยชน์ของแร่ประกอบหินกันเลยนะครับอันที่หนึ่งคืออะไรครับ อ่าอันที่หนึ่งก็คือแร่ควอตซ์นั่นเองนะครับแร่ควอตซ์นะครับเขาก็จะนิยมนำมาใช้ในงานอุตสาหกรรมแก้วหรือว่าทำวัสดุขัดสีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระดาษทรายนะครับทำเครื่องมือวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับหรือเครื่องมือทางแสงก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น เลน และทำเครื่องประดับต่างๆเห็นไหมครับอันนี้ก็คือแร่ควอตซ์นะครับมันจะมีลักษณะของ ความโปร่งใสของตัวของแร่ควอตซ์นั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับภาพที่สองคืออะไรครับ อ่านะครับมันก็คือแร่เฟลสปาร์นั่นเองนะครับ แร่ชนิดนี้นะครับมันก็จะมีส่วนประกอบสำคัญภายในหินของหินทรายนั่นเองนะครับนักเรียน อ่ะมันมีประโยชน์อย่างไรครับ อ่านะครับมันก็ใช้เป็นตัวเคลือบผิวของงานอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผานะครับและทำเป็นเครื่องเคลือบต่างๆอีกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูแร่ไมก้ากันนะครับ ประโยชน์ของแร่ไมก้านะครับเขาก็ใช้ทำฉนวนไฟฟ้านั่นเองหรือทำวัสดุโปร่งใส ในการทำตะเกียงนะครับทำกระดาษปิดฝาผนังก็ได้นะครับและก็ยัง ใช้ผสมน้ำมันทำเป็นตัวหล่อลื่น หรือเราใช้ทำวัสดุทนไฟก็ได้นะครับอันนี้คือประโยชน์ของแร่ไมก้านะครับนักเรียน และมาดูแร่สุดท้ายที่ไม่มีในหนังสือของนักเรียนนะครับมันก็คือแร่แคลไซต์นั่นเองนะครับมันมีประโยชน์อย่างไรครับ อ่ามันก็ใช้ทำปูนซีเมนต์และปูนขาวนั่นเองนะครับนำมาบดผสมทำเป็นอาหารก็ยังได้เลยนะครับนักเรียนทำเป็นอาหารสัตว์นะครับ ผสมน้ำทำเครื่องปั้นดินเผาก็ได้นะครับและยังใช้เป็นวัตถุดิบผลิตแสงเลเซอร์ทางวิทยาศาสตร์อีกด้วยนะครับเห็นไหมครับลักษณะของแร่แคลไซต์นะครับนักเรียนดูภาพ อ่ามันจะเป็นลักษณะของ อ่าเขาเรียกว่าโปร่งแสงนะครับมันไม่ใช่โปร่งใสนะมันเป็นลักษณะของโปร่งแสงนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับนักเรียนก็คือประโยชน์นะครับของแร่ประกอบหินนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูแร่ประเภทที่สองกันนะนั่นก็คือแร่เศรษฐกิจนั่นเองนะครับแร่เศรษฐกิจคืออะไรครับ อ่านะครับมันก็คือแร่ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจนั่นเองนะครับนักเรียนมันมีมูลค่ามหาศาลเลยนะครับแร่ชนิดนี้นะครับ อ่ะก็สามารถนำไปใช้ในงานอุตสาหกรรมได้อีกด้วยนะครับอ่ะมันก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆมีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือแร่โลหะนั่นเอง และอันที่สองก็คือ แร่อะโลหะนั่นเองนะครับ ทำไมนะครับเขาจึงเรียกว่าเป็นแร่เศรษฐกิจนะครับทั้งสองอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแร่โลหะและแร่โลหะนะครับเพราะว่าทั้งสองแร่นะครับมันมีคุณค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลเลยนะครับมันสามารถ ซื้อ มันสามารถขายมันสามารถนำมาลงทุนได้นะครับ และแร่ดังกล่าวนะครับมันยังให้ประโยชน์กับประเทศอีกด้วยนะครับและมันยังสามารถ แลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินตราได้อีกด้วยนะครับ อ่ะนะครับเราไปดูทั้งสองแร่กันนะครับว่ามีแร่อะไรเป็นส่วนประกอบของแร่โลหะและแร่อโลหะไปดูกันเลยครับ เรามาดูแร่เศรษฐกิจอันที่หนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือแร่โลหะนั่นเองนะครับ แร่โลหะมันเป็นอย่างไรครับ แร่โลหะนะครับเป็นแร่ที่อยู่ในรูปของสารประกอบออกไซด์นะครับของโลหะนั่นเองนะครับซึ่งประกอบไปด้วยโลหะอยู่แล้วใช่ไหมครับกับออกซิเจน ดังนั้นนะครับนักเรียนก่อนที่เราจะนำแร่โลหะเนี่ยไปใช้นะครับเราก็จะต้อง ถลุงแร่นะครับให้เป็นสารบริสุทธิ์ก่อน การถลุงแร่นะครับมันก็คือการนำแร่นะครับ ไปผ่านกรรมวิธีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเผาการสกัดต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ ออกมาเป็นสารบริสุทธิ์ก่อนที่เราจะนำไปใช้นะครับ เห็นไหมครับอันอันที่หนึ่งนะครับก็เป็นแร่เหล็กใช่ไหมครับมันยังเป็นวัตถุดิบอยู่นะครับเราก็จะต้องนำแร่เหล็กนะครับไปเผาผ่านความร้อนสูงเพื่อที่จะแปรรูปออกมาเป็นเหล็กนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็แร่ทองแดงอีกด้วยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือวัตถุดิบที่มันยังไม่ผ่านกรรมวิธีนะครับแต่เราก็จะต้องไปถลุงก่อนนะครับเพื่อที่จะได้แร่ออกมาเป็นสารบริสุทธิ์นะครับ ทองแดงก็ไปแปรรูปใช่ไหมครับให้เป็นเส้นอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าการถลุงแร่นะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูประโยชน์ของแร่โลหะกันเลยนะครับว่ามันมีประโยชน์อย่างไรนะครับไปเลยครับ อ่ามาดูภาพอันที่หนึ่งเลยนะนั่นก็คืออะไรครับ เขาเรียกว่าทองแดงนั่นเองนะครับนักเรียนในหนังสือนักเรียนก็มีนะครับ ทองแดงนะครับมีความสำคัญมากในงานอุตสาหกรรมเลยก็ว่าได้นะครับ อ่าเพราะว่า แร่ทองแดงเนี่ยนะครับมันสามารถนำมาทำเป็นอุปกรณ์อะไรครับ อ่าด้านไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบก็ยังได้เลยนะครับ เพราะทองแดงนะครับมันสามารถนำไฟฟ้าได้ดีส่วนมากนะครับเขาก็จะนำมาเป็นลวดนำไฟฟ้านั่นเองนะครับและนอกจากนั้นก็ยังมาทำเป็นเหรียญกระสาบต่างๆนะครับและเหรียญต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระ เหรียญ ห้าสิบสตางค์ของเราก็เป็นเหรียญทองแดงอีกด้วยนะครับนักเรียน อันนี้นะครับก็คือแร่ทองแดงนั่นเองนะครับที่อยู่ใน แร่โลหะนะครับ อุ้ยนักเรียนครับอันที่สองมาดูเลยนั่นก็คือแร่ทองคำนั่นเองนะครับนักเรียนทองคำนะครับมีมูลค่ามหาศาลมากๆเลยนะครับเมื่อเปรียบกับ แร่เหล็ก แร่อลูมิเนียมนะครับและแร่ทองแดงนะครับฉะนั้นทองคำนะครับเป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับที่มันมีมูลค่ามหาศาลเลยนะครับ แร่ทองคำนะครับเราก็จะนำมาใช้ทำเครื่องประดับนั่นเองนะครับเพราะมันมีมูลค่าและมันสวยงามอีกด้วยนะครับอ่าและก็ใช้เป็นฐานในการแลกเปลี่ยนเงินตราอีกด้วยนะครับอ่าเอาทองไปแลกเงินอย่างเงี้ยนะครับเอาเงินไปซื้อทองนะครับเพราะว่ามันมีมูลค่า เท่ากับเงินเลยนะครับ และ แร่ทองคำนะครับเขาก็ยังนำมาใช้ในงานอุตสาหกรรมอื่นๆเช่น นำมาทำเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับแล้วก็ทางทันตกรรมนั่นเองนะครับเกี่ยวกับฟันนะ อันนี้ก็คือแร่ทองคำนะครับที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ ทางทันตกรรมอีกด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือประโยชน์ของแร่โลหะนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูแร่ประเภทที่สองนั่นก็คือแร่อะโลหะนั่นเองนะครับ แร่อะโลหะนะครับก็คือแร่ที่ไม่มีธาตุโลหะเป็นส่วนประกอบเลยนะครับนักเรียน อ่าเป็นแร่ที่มีอะโลหะเป็นองค์ประกอบนั่นเองนะครับอันนี้เราก็จะนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับไม่ต้องผ่านการถลุงเพื่อคัดแยกให้เป็นสารบริสุทธิ์แล้วนะครับ อ่ะ แต่เราก็ยังอาจจะมีการแปรรูปก่อนนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับต่างๆนะครับอ่ะแร่อะโลหะหรือที่เราเรียกแร่ชนิดนี้ว่าแร่อะไรครับ อ่ามันก็ได้แก่แร่รัตนชาตินั่นเองนะครับ มันได้แก่อะไรบ้างเราไปดูเลยนะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็คือเพชรใช่ไหมครับอ่าเพชรอยู่ในพวกแร่อโลหะก็คือไม่มีธาตุโลหะเป็นส่วนประกอบเลยนะครับเพชรมีประโยชน์ก็คือนำมาทำเป็นเครื่องประดับนั่นเองนะครับ และเพชรก็ยังถือว่าเพชรนะครับมีมูลค่าพอๆกับทองคำเลยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับเพชรก็คือเป็นแร่รัตนชาติอยู่ในกลุ่มแร่ของอโลหะนั่นเองนะครับ นำมาทำเป็นเครื่องประดับตกแต่งให้สวยงามนั่นเองและมีมูลค่าอีกด้วยนะครับ ต่อไปอะไรครับ อ่ามันก็คือพลอยนั่นเองนะครับพลอยเป็นแร่รัตนชาตินะครับที่ไม่มีส่วนประกอบของแร่โลหะเลยนะครับ พลอยและเพชรนะครับเขาก็จะนำมาทำเป็นเครื่องประดับเหมือนกันนะครับแต่ว่าพลอยนะครับพลอยมันจะเม็ดละเอียดกว่าเพชรนะครับมันจะเม็ดเล็กกว่าเพชรนะครับ พลอยก็ถือว่ามีมูลค่า เหมือนเพชรและทองคำเหมือนกันนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาดูแร่อันสุดท้ายของแร่อะโลหะนั่นก็คือแร่อะไรครับ มันก็คือแร่ยิปซัมนั่นเองนะครับนักเรียนยิปซัมนะครับ เรานำแร่ยิปซัมมาทำอะไรครับ อ่านะครับเขาก็จะเอายิปซัมนะครับนำมาทำเป็นปูนพลาสเตอร์นั่นเองนะครับและยังเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์อีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมาทำเป็นแผ่นยิปซัมบอร์ดนะครับ นำมาทำเป็นชอล์ก และนอกจากนั้นนะครับเรายังนำยิปซัมนะครับมาปรับสภาพความเป็นกรดและเป็นเบสนะครับของดินอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของยิปซัมนั่นเองนะครับนักเรียน และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ ประโยชน์ของแร่อะโลหะนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เรานะครับได้เรียนรู้ประเภทของแร่นะครับ และก็ประโยชน์ของแร่กันไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับคุณครูจะมอบหมายใบงานให้นักเรียนทำนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราเรียนแล้วนะครับ เราก็จะต้องมีงานส่งคุณครูด้วยเช่นกันนะครับ ใบงานสำหรับวันนี้ก็คือให้นักเรียนนะครับ เขียนความหมายประเภทของแร่ พร้อมกับบอกประโยชน์ของแร่แต่ละประเภทนะครับ ตามที่นักเรียนเข้าใจนะครับ ลงในกระดาษ เอ สี่ นั่นเองนะครับ บางคนอาจจะทำเป็น mind mapping ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความคิดของแต่ละบุคคลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของแร่นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ ในชั่วโมงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ